สวัสดีครับ Big Eye Coffee ยกร้านกาแฟสดมาไว้ในบ้านคุณผมก้องนะครับ วันนี้จะมาโชว์วิธีทำเอสเปรสโซ่ร้อนนะฮะเอสเปรสโซ่ร้อนวิธีการทำก็ง่ายแสนง่ายนะครับ สิ่งที่คุณต้องมีนะฮะหนึ่งนะครับ แก้วเอสเปรสโซ่นะครับสองก็คือแคปซูลกาแฟ Big Eye Coffee นะฮะและท้ายที่สุดขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องกาแฟ Big Eye Coffee นะครับเรามาดูวิธีการทำเลยนะครับ วิธีการทำขั้นแรกนะครับ เราก็เตรียมเครื่องให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ซึ่งท่านก็สามารถดูวิธีการเตรียมเครื่องได้จากลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ซึ่งเราเคยทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะโอเคพอตอนนี้แก้วเข้าที่แล้วนะครับ เราขั้นตอนต่อไปก็คือก็ต้องใส่แคปซูลนะครับ เราก็ทำการเปิดฝาเครื่องออกมานะครับ ใส่แคปซูลลงไปนะครับ ปิดฝานะครับ แล้วก็ง่ายมากๆเลยกาแฟสดชงง่ายแค่กดปุ่มนะครับ เอสเปรสโซ่ที่ดีนะครับ จะต้องมี brew time ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วินาทีนะครับ ซึ่งเครื่องของ Big Eye Coffee เนี่ยก็สามารถ brew shot เอสเปรสโซ่ได้ perfect นะครับ โดยใช้ brew time ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วินาที ซึ่งจะทำให้เอสเปรสโซ่ที่ได้ออกมานั้น คุณภาพดีมีกลิ่นหอมรสชาติเยี่ยมมากๆเลยนะครับ นี่ครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ปุ่มเนี่ยเราก็สามารถตั้งปริมาตรน้ำได้ตามที่ท่านต้องการด้วย ไม่ว่าท่านจะต้องการ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ มิลลิลิตร เราก็ทำได้นะครับโอ้โห เสร็จแล้วครับ ไม่ถึง สามสิบ วินาทีนะครับ กับเอสเปรสโซ่ร้อนนะฮะ ที่พร้อมจะให้คุณพร้อมในทุกๆเช้าของคุณนะครับ ครับ Big Eye Coffee ยกร้านกาแฟสดมาไว้ในบ้านคุณ วันนี้ก้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ